อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคนก็วันนี้เรามาเจอร้านข้าว สามสิบ บาทแต่โคตรเยอะเลยทุกคนบอกเลยว่าโคตรคุ้มโคตรดีเลยทุกคนแล้วบอกเลยว่ารสชาติของเขานะคือกินได้เลยทุกคนในราคา สามสิบ บาท ก็กะเพรานี่คือของโปรดเลยทุกคนเนื้อตุ๋นแล้วบอกเลยว่ากินอ่าเขาเรียกว่ากลิ่นกลิ่นควันเนาะกลิ่นควันของอ่าไม้ฟืนอ่ะหอมมากทุกคนก็ราคา สามสิบ บาท และเพิ่มไข่อีก ห้า บาท
แค่ห้าบาท
ห้าบาททุกคนเป็นสามสิบห้าบาท คือไข่ก็ลูกหนึ่งก็ห้าบาทแล้วเนาะ
เออ
ก็
เอากำไรจากไหน
แกไม่ออกกำไรเลยทุกคนก็ถือว่าทำดีแล้วมากๆเลยร้านนี้อยากรู้ใช่ไหมทุกคนเป็นยังไงเดี๋ยวเราผมพามาดูเลยดีกว่าทุกคนไปนี่ทุกคนร้านกะแกก็ทางเข้าก็อยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนอยู่ติดสะพานแบบนี้เลยสะพานคลองสิบสามนะทุกคนร้านก็จะอยู่ตรงนี้เลยทุกคนถ้าใครอยากตามมาคือมาได้เลยนะทุกคนแล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบเอ่อกะแกก็จะยืนอยู่ตรงนั้นเลยทุกคนก็นี่ทางเข้าก็จะประมาณนี้เลยทุกคน
ใช่ปะ
กะเพราเนื้อกับใส่ไข่ค่ะแล้วก็
กะเพรา แล้วก็เอาพริกแกงทะเลครับ
พริกแกงทะเล
อันนี้ลองผมหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะครับเมนูนี้ผมไปเห็นมา
อ๋อ
คือเมนูอะไรกะ
กุ้ง
กุ้งใช่ไหม
กุ้งบางวันมันก็เป็นเป็นกุ้งตัวใหญ่อย่างนี้มันบางวันมันก็เป็นกุ้งกุ้งตลาดแบบธรรมดาแหละมา
อ๋อ อ๋อได้ได้ไม่เป็นไร
แต่ แต่ว่าได้เยอะเหมือนกัน
ได้เลยครับครับ
คิดว่าหรือว่าเขาหอม
มารับหนู
ร้านลับลับ
หลับเกิน
ลับมาก
รับป้าก่อนหาไม่เจอ
หาแทบไม่เจอทุกคนร้อนมากเราขับมาเกือบชั่วโมงหนึ่งอะอ่ะ
กินเยอะไหมล่ะถ้ากินเก่งก็บอกนี่
ก็ก็
ต้องสั่งพิเศษใครกินเยอะบอก
ก็ใส่ปกติเลยครับขอบคุณ
อ่าปกติ
ปกติเลยครับ
ต้องเอากำไรมากหรอกแต่เรา
อืม
เราได้อาศัยกินน่ะ
ครับผม
เราเอาความสุขแบบจริงๆอ่ะดีกว่า
อ๋อมาชาอัลลอฮ์โอ้โหไฟลุกขนาดนี้เลย
มันเป็นเตาฟืนมันก็แรงเตาฟืนมันจะแรงอย่างนี้อะไรมันสุกไวแล้วกับข้าวนะมันจะเสียช้าถ้าทำเตาถ่านเตาฟืน
อืม อ๋อ
กับข้าวอ่ะจะอยู่นานมากอยู่นานกว่าเตาแก๊ส
ครับ อ๋อ
บอกเลยว่ากับข้าวมันจะอยู่
อันนี้อันนี้เมนูอะไรครับกะ
พริกแกงกุ้ง
พริกแกงกุ้ง
พริกแกง
อ๋อพริกแกงแบบเป็นสีส้ม
ใช่จ้ะ
อืม
ไม่ไม่ไม่แต่ทางนี้ไม่ค่อยนิยมกินพริกแกงใต้แต่ปกติบ้านนี้จะใช้พริกแกงใต้มันจะหอมขมิ้น
อ๋อ อ๋อ อืม
แต่บางคนเขาแบบว่าเขาเขาไม่คุ้นเนี้ยเขาเขาก็ว่ามันเผ็ดไป
ใช่ใช่ครับ อ่าใช่ใช่ครับ
เขาว่ามันเผ็ดร้อน
อืมโอ้โหกลิ่นหอมน่ากินมากเลยอืม
เล็กไปหาป๋าเหรอ
อืม อันนี้เท่าไหร่ครับกะ
สามสิบจ้ะ
โอ้สามสิบบาท
ค่ะ สามสิบบาททุกเมนู เอาตะปิ้งให้มา
กุ้งหลายตัวขนาดนี้เลยเหรอกะสามสิบบาท
ปกปกติอันนี้ก็คือปกติเรา
โอ้โหที่ปกติ
ปกติของเราเลย
โอ้โหแล้วก็ใส่ถาดแบบนี้เลยเนาะ
จ้ะ อันนี้นี่ได้ตอนที่ถาดอ่ะเขาลดราคาแล้วนี้ได้มาแค่โหลเดียวเขาให้แค่โหลเดียว
อืม
เพราะว่าที่เอามาตอนแรกอ่ะมันคนไม่ได้ถ้าใส่จานแล้วลูกค้าเขาคนไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยต้องเปลี่ยนใส่ถาดเดี๋ยวคนได้ที่มาสองคนน่ะนี่บอกว่าถาดเดียวก็พอแล้วถ้าแม่ลูกอ่ะ ถ้าแม่ลูกแบบว่าเล็กๆเนี่ยนะ
ครับผม
ว่าถาดเดียวพอแล้วไม่ต้องสองถาดนะว่า
อืม เอา
พอกินแล้ว
น้ำสต๊อกก็เป็นเนื้อ
น้ำต้มเนื้อ้
นำต้มเนื้อเป็นน้ำน้ำสต๊อกเนาะ
จ้ะ
โอ้โห อันนี้สามสิบบาท
สามสิบบาท เป็นความตั้งใจของนี่แหละตั้งแต่แรก แต่ตอนแรกอ่ะกะว่าจะขายแค่สิบบาทยี่สิบบาทแต่เราคิดว่า มันก็ต้องได้ของมันก็ต้องไปได้ตามราคาเนอะเอาสามสิบบาทแหละราคากลางๆ
โอ้โหนี่คือถูกเลยนะสามสิบบาทนะ
บ้านเราแบบไม่ไม่ได้แบกอะไรมาก เราไม่ได้หวังอะไรอ่ะนอกจากความสุข
โอ้โหนี่สามสิบบาท
ทำแล้วจะเหลือจะรวยจะนู่นอ่ะเราไม่ได้คาดหวังอย่างนั้น
<laughs> อ๋อ
เราทำเพราะว่าเราสัญญาเรารักษาสัญญาใช่
สัญญากับอัลลอฮ์ไว้ โอ้โหมาชาอัลลอฮ์
เราเลยไม่ตกใจอะไรทั้งนั้น
โอ้โห แต่ตอนตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมกะ
ว่า อัลฮัมดุลิลละ
อัลฮัมดุลิลละ
ลูกค้าบอกว่านี้ขึ้นราคาได้นะแต่ลูกค้าไม่รู้
<laughs>
แต่ลูกค้าไม่รู้แต่เรารู้
อืม โอ้ก็คือกะไม่สบายก่อน แล้วก
ใช่ไม่ส็บายหลายครั้งหลายหนเลยที่เราให้หายแบบนี้
แล้วก็เนียดเนียด เนียดเนียดด้วยกับอัลเลาะห์ว่า
ใช่ใช่
คือถ้าถ้าดีขึ้น
หลายครั้งหลายหน
อืม
ที่ไม่สบายหนักๆอย่างนี้แล้วเราให้หายเนี่ยจากจากใจเลยไม่ได้โกหกเลย
โอ้ อืม
เราก็
อัลฮัมดุลิลละ
เราเป็นคนสัญญาเราต้องรักษาสัญญาไม่ว่าจะของจะถูกจะแพงอ่ะแต่เราเป็นคนซื้อเรารู้
อืม
ลูกค้าไม่รู้แต่เรารู้เราซื้อของได้ถูกลูกค้าไม่รู้แต่เรารู้
โอ้ดีมาก อืมโอ้โห
ไม่ใช่ว่าเอาแบบนี้มาทำให้ลูกค้ากินนะลูกก็กินป๋าก็กินน้องก็กิน
โอ้
คือครอบครัวเราก็กินอยู่ในนี้ด้วย
อืม คืออะไรครับกะ
เนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อย โอ้
แต่เราเอามาเอามาตักให้กินง่ายๆอันนี้ถ้ามันมันไม่มันไม่ติดมันเลย
โหน่ากินมาก
จะเปิดให้คนกินฟรีเราคงทำได้แค่วันเดียวที่เราออกมาจากโรงพยาบาล
ใช่ใช่
หลังจากนั้นก็จะไม่มีครัวตรงนี้ให้ใครได้มากินอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
โอ้โห
ถือว่าหุ้นกันเนี่ยใครไม่มีก็ กินแล้วก็ไปทำงานเลยไม่ต้องมาซีเรียสนะ
อืม ครับ
ใครมีก็หุ้นกันไว้สามสิบบาทเราคิดเป็นแบบนี้
มาชาอัลลอฮ์
เรา เราไม่โปรโมททางไหนนอกจากเราโพสเฟซบุ๊กลงในกลุ่มหนองจอกแต่ว่าที่
ครับ อืม
อาจจะเห็นตรงนู้นตรงนี้คือลูกค้า ลูกค้าน่ะโพสต์ให้
อ๋อใช่ผมก็เห็นคลิปสักพักหนึ่งแล้วแหละ
ลูกค้าน่ะเป็นคนโพสต์ให้ นี่
อ๋อ
นี่ไม่โปรโมทไม่อะไรเราเราถามว่าคนเราอ่ะมันอยากได้สตังค์ไหมแต่นึกถึงแต่ว่า เวลาที่เรานอนป่วยอ่ะสตังค์มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์เราทุกเรื่อง
อืมผมไม่เคยกินเมนูนะ <laughs> เป็นเนื้อเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋น ผัดกะเพรา
เอามาฝากให้กินง่ายๆเป็นเนื้อตุ๋นที่เป็นแบบติดเอ็นเอ็นแก้วอะไรอย่างนี้ก็มี
โอ้โห บอกแล้วเยอะมาก
ถ้าเป็นอย่างนี้มีไข่สามสิบห้าบาท
มีไข่สามสิบห้าบาท
ถ้าไม่มีไข่สามสิบ
โอ้ เยอะมาก
ไก่กุ้งหมึกเครื่องในไก่
จะกินหมดได้ไงกะ
เยอะมากเลยค่ะ
<laughs> เยอะมากเลย โอ้นี่สามสิบบาทนี่ทุกคนได้ละ สามสิบบาท เดี๋ยวลองชิมดูนะทุกคนอันนี้เยอะมากทุกคน ดูในกรุงเทพนะ หนองจอก นี่ทุกคน บิสมิลลาห์ อืม
อันนี้เมนูอะไรคะ
วันนี้ พริกแกง พริกแกงทะเลเป็นกุ้ง แต่ว่า
กุ้งได้หลายตัวมาก
ใช่กุ้งดูนะทุกคนกุ้งกี่ตัวหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดตัว
แปดตัว
แปดตัวมาชาอัลลอฮ์
สุดยอด
โอ้โห ทำดูละทุกคนได้มาถึงสักทีแล้วร้านนี้ และนี่ทุกคนกะเพรากะเพราเนื้อตุ๋น โคตรเยอะ โคตรเยอะเลยทุกคน โอ้โห นี่ทุกคนบิสมิลลาห์ บิสมิลลาห์ อืม โอเคเลยทุกคนสามสิบบาท อืม อืม แล้วดูวิวบรรยากาศ โคตรดีทุกคน ลองชิมดูอ่ะ มีจระเข้ด้วยนะทุกคนกะเพราเนื้อ
ค่ะ นี่คือกะเพราเนื้อ กะเพราเนื้ออะไรนะ
กะเพราเนื้อตุ๋น
โอ้
โอ้
นี่ไข่เจ้าทำอย่างนี้เจาะไข่ให้อ่าตึ้งดึง
ว้าว ชิมก่อนดีกว่านะนี่กะเพราเนื้อตุ๋นบิสมิลลาห์
บิสมิลลาห์
อืม
อร่อย
อืม
อร่อยมาก
ก็คือจริงๆอ่ะใครมาก็ บอกว่า ครัวบ้านนี้ได้เลยนะทุกคนผมปักมาเมื่อกี้ผมปักว่าครัวบ้านนี้นะ เออก็แมปก็พามาถึงเนาะแต่ว่าถ้ารถยนต์อ่ะก็ยากหน่อยนะทุกคนก็ผมเอามอไซค์มา โคตรไกลเลย ไกลมาก
<laughs> แล้วก็กลิ่นควันเพราะเขาใช้เตาถ่านใช่ป่ะ
ใช้ฟืนฟืน
เออจะก็เตาถ่านใช้ฟืนอ่ะ
อืม
มันหอมมากเลยกลิ่นควันแบบหอม
อืม นี่ทุกคน โอ้ กะเพราเนื้อตุ๋นบิสมิลลาห์ อืมอืม
ไม่ใช่กล้องหน้า
โอ้โห
ไม่ใช่กล้องหน้า
โคตรดีทุกคน ก็ เราก็กินเสร็จแล้วนะทุกคน แต่ว่า อิ่มมากสองถาดกินสองคนจริงๆถาดเดียวก็อิ่มแล้วนะแต่เรากินสองถาด แล้วก็สองคน เกือบกินไม่หมดทุกคนก็กินไม่หมดเหมือนกันนั่นแหละเหลือนิดนึง ก็ทำทำดีละก็ นี่นะทุกคนถ้าใครอยากมาคือมาได้เลยนะทุกคนอยู่ที่อ่าซอยโรงเรียนจีนนะทุกคนอ่าก็นี่ทางเข้าก็จะประมาณนี้เลยทุกคนถ้าใครเห็นคลิปนี้อยากตามมาคือตามมาได้เลยนะทุกคนก็ เดี๋ยวผมไปหากาแฟกินต่อเพราะว่า ผมขับมอเตอร์ไซค์มามันร้อนมากทุกคนนี่ อยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนนี่อยู่ติดกับสะพานนี่เลย สะพานคลองสิบสามนะทุกคนร้านก็จะอยู่ ตรงนี้เลยทุกคนถ้าใครอยากตามมาคือมาได้เลยนะทุกคน บอกเลยว่า อากาศบรรยากาศดีก็ถือว่าคุ้มมากๆนะทุกคนกับ ราคาสามสิบบาทสามสิบห้าบาทคือโคตรคุ้มอะทุกคนก็อัลฮัมดุลิลละทุกคน พร้อมหรือยังที่จะ ไปกินกาแฟ
พอแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะ
ใส่
ผมก็พร้อมแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟกันต่อนะทุกคนเพราะว่า จะไปหาแอร์เย็นๆนั่ง วันนี้มอไซค์แล้วดู
No วันนี้จะไปร้านลับอีกเหมือนเดิมแต่แด
ดู คือวันนี้สองร้านคือร้านลับหมดเลยนะทุกคนเดี๋ยวร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งที่ผมจะไปก็เป็นร้านลับเหมือนเดิมนะทุกคน
ลับหูลับตา
หลับหูหลับตา ทำดีแล้วทุกคนก็วันนี้ จบไปอีกหนึ่งคลิปหนึ่งวันนะทุกคนก็ จบที่ร้านกาแฟนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะ กลับกันละ เพราะว่า เหมือนฝนจะมาแล้วนะทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กด
กดกระดิ่ง
กระดิ่งกดแชร์ตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งให้ด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าวันนี้ผมอาจจะ ดึงๆหน่อยเพราะว่า ดูหน้า ร้อนมาก มาก ฮู้ฮู้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอัสสลามุอะลัยกุม